ท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในตำแหน่งของหัวหน้าฝ่ายนะครับ ในคืนนี้หมายถึงวันนี้ 12 พฤศจิกายน 2568 ในเวลา 2 ทุ่ม ตามตารางในการเรียนรู้ออนไลน์ ตามตารางในการอ่านหนังสือ ไปกับพี่วุฒิและเพื่อนท่านจะได้รับการบรรยายได้รับฟังการบรรยาย แล้วก็ เทคนิคในการตัดสินใจในการเลือกคำตอบ ในความรู้เกี่ยวกับกฎหมาย ตามขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ที่ใช้ในการสอบในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้ ในความรู้เกี่ยวกับกฎหมายในค่ำคืนนี้นะครับ พี่วุฒิและเพื่อนก็จะบรรยายในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครอง ซึ่งกฎหมายฉบับนี้จะมีทั้งหมดอยู่3ฉบับ นะครับ ก็มีฉบับที่ 1 ปี 39 มีฉบับที่ 2 แล้วก็มีฉบับที่ 3 ท่านที่อยู่ในกลุ่มลงทะเบียนเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิและเพื่อนนะครับ ไฟล์ PDF ที่เป็นสูตรลับที่จะทำให้ท่านสอบได้ นะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยก็อยู่ในหัวข้อที่ 1 เรื่องของความรู้เกี่ยวกับกฎหมาย แล้วก็เป็น หัวข้อวงเล็บ 2 ครับ พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง 2539 และแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 3 ปี 2562 มันก็จะบรรยายในส่วนของเนื้อหา ซึ่งมันก็มีคือใน แต่ละประเด็นเนี่ยเราต้องมาขยายความต้องมาแปลว่าใน เรื่องไหนที่เราจะต้อง ทำความเข้าใจเพื่อปิดโอกาสที่จะทำให้ท่าน ไม่พลาดในการสอบในรอบนี้ จะลืมว่าการสอบในรอบนี้ ถึงแม้ว่าท่านจะสอบ เป็นหัวหน้าฝ่ายท่านเป็นข้าราชการอยู่แล้ว แต่การสอบเนี่ยก็ ไม่ต่างจากการสอบแข่งขัน เพราะเขาก็จะเอาคนที่มีผลคะแนนมากที่สุด ไปจัดลำดับเป็นผู้ มีสิทธิ์ที่จะไปเลือกคำสั่งแต่งตั้งก่อนคนอื่น อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ท่านจะต้องทำความเข้าใจครับ เอาด่านนี้ให้ได้ก่อน นะที่จะมีหลายท่านมีความกังวลอยู่นะว่า เอ๊ะตกลงแล้วสอบหัวหน้าฝ่ายในรอบนี้เนี่ยสอบขอบเขตเนื้อหาอะไรบ้าง ท่านต้องดูให้ดีนะครับว่ารอบนี้เนี่ยสอบอยู่9หัวเรื่อง และ9หัวเรื่องเนี่ยนะครับ มีอะไรบ้างต้องลงลึกทำความเข้าใจ9หัวเรื่องนี้ ต้องย้ำแบบนี้เนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่า ในรอบก่อนหน้า ในการสอบ มีรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับ ขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบเนี่ยต่างจากรอบนี้ ก่อนหน้าเขาก็จะมีรูปแบบขอบเขตเนื้อหาเนี่ยที่มีจำนวนมากกว่านี้ บางหัวข้อ ยังอยู่ในรอบนี้ บางหัวข้อไม่อยู่ในรอบนี้ละถูกเปลี่ยนแปลงไปแล้ว แต่สิ่งที่ท่านจะต้อง ทำความเข้าใจเนี่ยนะครับก็คือ เอารอบที่สอบเนี่ย ว่าท่านต้องสอบเรื่องอะไรบ้าง ครับเอารอบที่สอบเนี่ยท่านต้องสอบเรื่องอะไรบ้าง ท่าน ไปดูตำรา ไปดูคู่มือ หน้าปกอาจจะบอกว่าเป็นการสอบหัวหน้าฝ่าย แต่ต้องดูไส้ในด้วยนะครับว่าในไส้ในเนี่ยอัปเดตข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่ใช้ในการสอบในปัจจุบันนี้แล้วหรือยัง ตามขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบ นะครับล่าสุดเนี่ยมีอยู่9หัวเรื่องนะต้องเอาให้ถูกทิศถูกทางครับไม่งั้นท่านก็จะไปอ่านหนังสือเยอะโดยที่ไม่ได้ใช้ในการสอบและก็อย่าไปอ่านเกินนะครับ เช่นบางท่านก็มีความกังวลอยู่ว่าเอ๊ะตกลงสอบคัดเลือกหรือคัดเลือกมีความไม่เข้าใจ ว่า ตรงถ้าตนสอบคัดเลือกหรือคัดเลือก ถ้าสอบคัดเลือกก็คือสอบหัวหน้าฝ่ายเนี่ยก็จะใช้ความรู้ความ เข้าใจในเรื่องของกฎหมายใน9หัวเรื่องส่วนท่านที่เป็นหัวหน้าฝ่ายอยู่แล้วเป็นผอ.กองอยู่แล้วสอบเปลี่ยนสายงานสอบระดับที่สูงขึ้นท่านจึงจะไปใช้วิธีการในการคัดเลือก นะครับนี่ท่านที่ทักทายเข้ามาในช่องแชทขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ และในการสอบในรอบนี้นะครับ ท่านที่ไม่อยากจะพลาดในการสอบเนี่ยและกำลังเตรียมตัวสอบในตำแหน่งของหัวหน้าฝ่ายนะครับท่านสามารถที่จะไปเจอเพื่อนๆที่กำลังเตรียมตัวสอบ อยู่ในกลุ่มไลน์ผู้ที่สอบหัวหน้าฝ่ายนะท่านสแกน QR code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับเพื่อที่จะ <coughs> เป็นพื้นที่ในการติดตามข้อมูลติดตามข่าวสารต่างๆด้วยนะครับมีรายละเอียด <coughs> ในการเรียนรู้ออนไลน์อยู่ในกลุ่มนี้นะครับแล้วก็ ท่านที่ติดตามประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์สอบหลายคนลุ้นนะว่าตนจะมีชื่อเป็นผู้มีสิทธิ์สอบไหม นี่ก็ ติดตามได้ ในกลุ่มไลน์นี้นะครับกลุ่มนี้ พี่จะรับอยู่ที่500คนนะครับถ้าเกิดว่า เต็มแล้ว ระบบไลน์เขาก็รับ ไม่สามารถที่จะรับเพิ่มนะครับรับได้อยู่ที่500คนนะครับท่านก็สแกน QR code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับ เราไปถึงหากมีประกาศมีรายละเอียดต่างๆที่เป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวสอบแต่ถ้าเรารู้คือเรารู้เรื่องรู้รายละเอียดต่างๆเนี่ยเราก็จะไม่พลาดที่จะติดตามข้อมูลต่างๆให้มันเป็นปัจจุบันให้มากที่สุดนะครับในขณะนี้ก็หลายคนครับที่ติดตามรอคอยว่าเอ๊ะ เราจะต้อง ติดตามข้อมูลต่างๆเนี่ยไม่ให้พลาด ในการสอบในรอบนี้ได้อย่างไรนะครับ ซึ่งวิธีการนี้แหละครับที่ท่านจะได้ไม่พลาดก็คือไป อยู่ในกลุ่มไลน์มีข้อมูลมี ประกาศหรือว่ามีรายละเอียดใหม่ๆ ก็จะมีแอดมินคอยแจ้งข่าวแจ้งรายละเอียดต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ในค่ำคืนนี้นะครับนอกจากท่านจะได้เรียนรู้เรื่องของ พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครองแล้วนะครับแล้วก็จะสรุปให้มีสรุปมีรายละเอียดให้ว่าเอ๊ะ รายละเอียดอย่างไรนะครับมันมีกฎกระทรวงอ่ะที่เป็น รายละเอียดใหม่นะครับ ที่เป็น สิ่งที่ถูกนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบ ในรายละเอียดที่เกี่ยวกับผู้ที่ไม่สามารถที่จะพิจารณาทางปกครองได้ ว่าคือใครบ้างมันต้องไปดูในกฎกระทรวงแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้มันจะไปชี้จุดให้เห็นว่าไอ้จุดนี้นะครับ เป็นจุดที่ ถูกนำไปใช้ในการ ออกสอบบ่อยครั้งแล้วก็เชื่อว่าครั้งนี้ก็มีโอกาสที่เป็นไปได้ครับที่ข้อสอบจะนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบนะครับ ในวันนี้นะครับในไลฟ์นี้เผยแพร่สาธารณะคนที่อยู่ในกลุ่มลงทะเบียนเรียนรู้ออนไลน์ จะเป็นลิงก์ลับกลุ่มปิดต่างหากในไลฟ์นี้ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณ FC นะครับแล้วเจอกันในห้องเรียนออนไลน์ครับคลิปนี้สวัสดีครับ